บทที่ สิบเก้า ความอับอายจากเฉิน จื่อเย่า มื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง ขอบอกความลับให้ฟังหน่อย ฉันเพิ่งเก็บเงินได้บนถนน ว่ากันว่าถ้าเก็บเงินได้โดยบังเอิญ ต้องแบ่งให้คนอื่นด้วย ไม่งั้นจะโชคร้าย กู หนิงโกหกอยู่มี่สี่ด้วยข้ออ้างเดิมๆ จริงเหรอ เยี่ยมเลย งั้นคราวนี้เธอเลี้ยงนะ บ่ายนี้ฉันเลี้ยงเธอบ้าง ยูมี่สี่ไม่ปฏิเสธในครั้งนี้ เธอก็เคยได้ยินคำพูดเก่าๆนั้นมาบ้าง โรงอาหารมีสองชั้น ชั้นแรกเป็นสำหรับคนทั่วไป จัดหาอาหารราคาถูกแต่รสชาติไม่อร่อย อาหารทำครั้งละเยอะๆ รสชาติไม่ใช่สิ่งสำคัญ ขอแค่สุกพอกิน ชั้นสองเป็นห้องอาหารส่วนตัว สามารถสั่งอะไรได้ที่ต้องการก่อน แล้วพ่อครัวจะทำให้ทีละจาน ราคาก็แพงขึ้นตามไปด้วย ถ้าทานในโรงอาหารสาธารณะ สิบ หยวนก็พอแล้ว แต่ถ้าทานในโรงอาหารส่วนตัว หนึ่งร้อย หยวนแทบจะไม่พอ ดังนั้นเมื่อกู หนิงเสนอให้ไปทานที่ชั้นสอง อยู่มี่สี่ปฏิเสธทันที กู หนิงไม่ฟังเธอ เดินขึ้นชั้นสองตรงๆ อยู่มี่สี่จึงต้องตามไป แม้ว่านักเรียนในโรงอาหารส่วนตัวไม่เยอะเท่าโรงอาหารสาธารณะ แต่ชั้นสองก็เต็มไปหมด เพราะมีเด็กรวยเยอะ ทันทีที่กู หนิงกับเพื่อนขึ้นมา เสียงหญิงที่ไม่ดีก็ดังขึ้น เอ๊ะ นี่ไม่ใช่กู หนิงจากห้องสี่หรอ เธอไม่ใช่นักเรียนจนคนดังหรอ มาทำไมที่นี่ จริงๆ แล้วกู หนิงไม่ได้มีชื่อเสียงเลย มีแค่เพื่อนร่วมชั้น หรือเพื่อนของกูเซียวเซียวกับฉินเจิงที่รู้จักเธอ เด็กผู้หญิงคนนั้นบอกว่ากู หนิงมาจากห้องสี่ แสดงว่าเธอไม่ใช่เพื่อนร่วมชั้นของกู หนิง เธอก็ไม่น่าจะเป็นคนรู้จักของฉินเจิงด้วย กู หนิงแน่ใจว่าเธอต้องเป็นเพื่อนของกูเซียวเซียว กู หนิงไม่มีความตั้งใจจะโต้เถียง เธอมองไปที่เด็กผู้หญิงคนนั้น เด็กผู้หญิงคนนั้นก็คือเพื่อนสนิทของกูเซียวเซียวจริงๆ ชื่อเฉิน จื่อเย่า เป็นรุ่นพี่จากห้องสอง เฉิน จื่อเย่าเกิดในครอบครัวรวยด้วย พ่อของเธอซึ่งมีทรัพย์สินหลายสิบล้าน เป็นกรรมการของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่มีชื่อชั้น บริษัทที่พ่อของเฉิน จื่อเย่าทำงานอยู่ มีความร่วมมือกับบริษัทที่พ่อของกูเซียวเซียวทำงานอย่างใกล้ชิด พวกเขามารวมตัวกันบ่อยๆ เฉิน จื่อเย่าและกูเซียวเซียวจึงกลายเป็นเพื่อนสนิทโดยธรรมชาติ เฉิน จื่อเย่าก็รู้เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างกู หนิงกับฉินเจิงด้วย แต่กูเซียวเซียวกับฉินเจิง ขอให้เธอเก็บความจริงเอาไว้กับตัว เธอจึงไม่เล่าให้ใครฟัง กู หนิงแค่เหลือบมองเธอ แล้วเพิกเฉย เดินไปที่โต๊ะว่างกับอยู่มี่ซี เริ่มสั่งอาหาร กู หนิงเพิกเฉยต่อเฉิน จื่อเย่า แต่ในสายตาของเฉิน จื่อเย่า กู หนิงเป็นคนขี้ขลาด เธอเคยฆ่าเย้ยกู หนิงมาตลอด และกู หนิงไม่เคยโต้กลับ ฉันว่าเธอน่าจะเก็บเงินได้บนถนนจริงๆ เด็กผู้หญิงที่นั่งข้างเฉิน จื่อเย่าเสริม พวกเธอไม่พลาดโอกาสล้อเลียนกู หนิงเลย อยู่มี่ซีตรงข้ามนั้นแปลกใจที่เด็กผู้หญิงคนนั้นรู้เรื่องนั้น เห็นหน้าของยูมี่ซี กู หนิงไม่รู้จะอธิบายยังไง ไม่นานกู หนิงก็สั่งอาหารเสร็จ นี่เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดที่พวกเธอเคยทานในโรงเรียนมาหลายปี กู หนิง เยอะไปไหม อยู่มี่ซีถาม พวกเธอใช้เงินไปเกือบ สองร้อย หยวน ถ้าทานในโรงอาหารสาธารณะ สองร้อย หยวนพอทานทั้งสัปดาห์เลย ไม่เป็นไร ไม่มีอะไร กู หนิงตอบ อยู่มี่ซีจึงหุบปาก โอ้ ขอดูหน่อยว่าเด็กยากจนสองคนทานอะไรกันวันนี้ เฉิน จื่อเย่าลุกขึ้น เดินมาหากู หนิง เธอคิดว่ากู หนิงกับอยู่มี่ซีคงยากจนเกินไปที่จะมีของดีๆทาน มีแต่เด็กรวยที่เบื่อเบื่อเท่านั้นที่จะสนุกกับการล้อเลียนคนอื่น เมื่อเฉิน จื่อเย่าเดินมา กู หนิงเก็บใบเสร็จไว้ เธอลุกขึ้นไปหาพ่อครัว กู หนิงเพิกเฉยต่อเฉิน จื่อเย่าอีกครั้ง เฉิน จื่อเย่าไม่พอใจ เธอเอื้อมมือไปคว้าใบเสร็จ แต่กู หนิงไม่ยอมให้เธอทำอย่างนั้น กู หนิงขยับออกไปเล็กน้อย เฉิน จื่อเย่าคว้าได้แต่อากาศ เธอรู้สึกอับอาย ตะโกนใส่กู หนิงหลังจากนั้น กู หนิง เธอกล้าหนีหรอ เสียงโกรธของเฉิน จื่อเย่าดึงดูดความสนใจจากนักเรียนหลายคน กู หนิงเพิกเฉยต่อเฉิน จื่อเย่าตอนแรก เพราะไม่อยากมีปัญหา แต่ตอนนี้ปัญหามาหาเธอเอง กู หนิงตัดสินใจเผชิญหน้า เธอหยุดจ้องตรงไปที่เฉิน จื่อเย่า ทำไมไม่ได้ เฉิน จื่อเย่าเงียบไปทันที เธอไม่คาดคิดว่ากู หนิงจะโต้กลับ ในสายตาของเฉิน จื่อเย่า กู หนิงเป็นแค่เด็กยากจนอ่อนแอน่าสงสาร เธอสามารถกลั่นแกล้งกู หนิงได้เมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป กู หนิงยังโต้เธอกลับต่อหน้าทุกคน เฉิน จื่อเย่ารู้สึกอาย กู หนิง เธอรู้ว่าเธอเป็นเด็กยากจน แล้วไม่มีสิทธิ์ต่อสู้กับฉัน เป็นเด็กยากจนแล้วไง ไม่ใช่ธุรกิจของเธอ เธอไม่มีสิทธิ์มาขวางทางฉัน กู หนิงโต้กลับอีก เธอไม่เคยชอบเฉิน จื่อเย่า เธอ เธอ เฉิน จื่อเย่าโมโห จริงๆ แล้วเฉิน จื่อเย่าไม่มีสิทธิ์มาขวางทางคนอื่น ตอนนี้คนดูทุกคนเชื่อว่าเฉิน จื่อเย่าทำตัวเสียหน้า ท่ามกลางความไม่ชอบของทุกคน เฉิน จื่อเย่าโมโหมากขึ้น เธอรู้ว่าไม่มีสิทธิ์มาขวางทางกู หนิง แต่เธอเคยล้อเลียนกู หนิงมาตลอด เฉิน จื่อเย่ายอมรับไม่ได้ที่กู หนิงลุกขึ้นต่อต้านเธอ ดังนั้นเฉิน จื่อเย่าไม่ยอมแพ้ กู หนิง เธอรู้ไหมว่าแม่เธอท้องก่อนแต่งงาน เธอเป็นแค่ลูกไม่มีพ่อ บทที่ ยี่สิบ ความอับอายที่เฉิน จื่อเย่า อา กู หนิงตบเฉิน จื่อเย่า หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า กู หนิงจะตอบโต้เฉิน จื่อเย่าที่ดูหมิ่นแม่ของเธออย่างไร ติดตามความตื่นเต้นต่อในบทที่ ยี่สิบ ตบเฉิน จื่อเย่า ขอบคุณที่รับฟัง และโปรดติดตามต่อไปค่ะ